ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ และก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องรถไถมือสองนะครับ ของร้านเคเด็กเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางร้านมีรถไถมานำเสนอหนึ่งรายการ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านได้อัปเดตลงไป นะครับมาดูสำหรับคันนี้ครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เล่มทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ คันนี้ นะครับ รถ ป้ายแดงมือเดียวครับ ใช้งานพันกว่าชั่วโมง ถือว่าใช้งานน้อยครับ สภาพสวยเดิมๆอ่าคมใบดันลูกค้าตัดแต่งมุมมานิดนึงนะครับ อ่าแต่ใบดันคมเหลือเหลือเยอะครับ เหลือเต็ม สีเดิมนะครับ อ่ากระบอกที่เป็นสีน้ำเงินเพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนกระบอกใหม่ครับ ซีลรั่วลูกค้าเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ซ่อม นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ดอกยางหน้าสูงๆครับ อ่าดอกยางหน้าสูงนะครับ สีเดิมๆก็มีตำหนิบางจุดนะครับ มีไฟหน้าซ้ายแตกนะครับ มีแผ่นหลังคาแตกอ่าเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์เราจัดการให้นะครับ อ่าตัวนี้สภาพสวยเดิมคลัตช์ยังไม่เคยตัดท่อนนะครับ อ่าพวกน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับใบดงใบดันเบาะเดิมนะครับ ไม่ขาดครับ เบาะเดิมหนังแท้จากโรงงานนะครับ อ่ายางหลังเป็นยางใหม่ครับ ยางหลัง ยางใหม่นะครับ ระบบไฟอยู่ครบครับ ไฟท้ายไฟสปอตไลท์หลังนะครับ ไฟบังโคลนเดิมอยู่ครบครับ ท้ายเดิมๆแห้งๆนะครับ สีเดิมครับ สวยครับตัวนี้ อ่ากระบอกช่วยยกก็แห้งดีครับ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ แขนเขินดู นะครับ ฝาไฮน่าจะยังไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ท้ายไม่เคยแกะนะครับ ฝาไฮไม่เคยแกะ ท้ายไม่เคยแกะนะครับ อ่า ซีลล้อหลังยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เดิมๆเลยครับ ชุดท้ายเดิมๆเลยนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ถือว่าเป็นรถสภาพสวยเดิมอีกหนึ่งคันครับ เจ้าของเดิมใช้งานไม่เยอะนะครับ อ่า ดูที่ชั่วโมงก่อน ชั่วโมงพัน พันสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนขึ้นสตาร์ทเดี๋ยวให้ดูอีกทีเรื่องชั่วโมงนะครับ อ่า คลัตช์ไม่เคยตัดครับ พวกปั๊มพวกอะไรยังไม่เคยแกะครับ เดิมๆนะครับ อ่า ดูล้อหน้าครับ ก็สีเนียนดี นะครับ ใบดงใบดันสีเดิม นะครับ อ่า ใต้ท้องแห้งดีเลยนะครับ นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ปี ห้าสอง นะครับ แต่ว่าใช้งานน้อยสภาพสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ดูครับเบาะเดิมเลยนะครับ ฐานแท้ไม่มีขาดครับอ่าชุดเกียร์ ตรงนี้มีแตกตรงนี้นิดนึงครับแต่ฝาบนตรงนี้นะครับแตกตรงมุมนิดนึง นะครับอ่า shuttle แน่นดีครับนะครับไม่หลวมไม่โยก อ่าชั่วโมงพันสี่ร้อยเก้าสิบชั่วโมงครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบชั่วโมงฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องเดิมๆแน่นๆเลยครับ ไฮดรอลิกหน้าครับ ลงปกติครับ ไฮดรอลิกหลังขึ้นลงปกตินะครับ เอเข้าง่ายครับนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆ อ่าเครื่องนิ่มๆเลยครับสภาพสวยเดิมๆนะครับเพิ่มเติมยางคู่หลังใหม่นะครับอ่าตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่รุ่นนี้ไม่ผิดหวังครับคันนี้สภาพ เครื่องนิดนึงใช้งานน้อยครับสภาพใช้งานน้อยสภาพสวยเดิมๆนะครับเพิ่มเติมได้ยางหลังใหม่เดี๋ยวพวกอ่าแผ่นหลังคาพวกไฟหน้าเดี๋ยวจัดการให้ นะครับเอาไปสภาพนี้สีเดิม อ่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกกรองไฮดรอลิกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสภาพสวยๆเดิมๆอุปกรณ์ใบดันผานสามนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนพร้อม นะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ร้านเคแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แท่นลากพ่วงก็มีให้พร้อมเลยนะครับติดมาด้วยนะครับก็แถมไปเลยครับตัวนี้ นะครับเวทถ่วงล้อนะครับมีครบครับข้างละสองก้อนครับเวทถ่วงล้อ นะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ สภาพสวยเดิมๆครับเดี๋ยวเพิ่มเติมเก็บให้เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับเปลี่ยนไฟหน้าให้โอเค นะครับราคานี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใบดันผันสามนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกครับราคานี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ร้านเคแทรกเตอร์พนมกียินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ